เวลามีน้อย ก็ อยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ผมเองถ้านับเวลาที่มาเชื่อก็สี่สิบปีสี่สิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดรับเชื่อปีนี้ห้าสิบแปดก็รวมแล้วก็สี่สิบ สี่สิบเอ็ดปี ก็ขอบคุณพระเจ้าว่า ได้โตในคริสตจักรแห่งนี้ได้เห็นถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้ แล้วก็ได้สร้างครอบครัวขณะที่นมัสการพระเจ้าอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ก็ เป็นมัคคณายกมาก็ จำได้ว่า หลังจากเชื่อไม่เกินห้าปีก็เป็นมัคคณายกแล้วตั้งแต่เป็นโสดอยู่นะครับตั้งแต่เป็นโสดก็ร่วมกันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแล้ว ก็ วันนี้ก็ก็เลือกมัคคณายกอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่า ผมควรจะเกษียณแล้วนะครับสำหรับมัคคณายกแต่ทางพระเจ้าไม่เกษียณนะครับทางพระเจ้ายังต้องรับใช้ทุกๆอย่างที่รับใช้อยู่ ก็ เพราะว่ารับเป็นมัคคณายกมาสามสิบหกปีก็คิดว่าเราควรจะอยู่ ให้คนรุ่นหลังขึ้นมาแล้วเราก็เป็นเบื้องหลังในการช่วยกันรับใช้ในคริสตจักรต่อไป ก็ ถ้า เกิดมัคคณายกก็อยากจะให้ช่วยอะไรก็ยินดีนะครับยินดีบอกได้ทุกเวลาแล้วก็ยินดีจะรับใช้เหมือนเดิมมากกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้เป็นที่ปรึกษา คนแก่ๆเป็นที่ปรึกษาก็ยินดีนะครับก็ยินดีไม่ว่าจะให้รับใช้ด้านไหนก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าว่า เมื่อเราอยู่ในคริสตจักรเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขเราก็ต้องเรียนรู้ ในการเติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าเรียนรู้ที่ จะให้พระเจ้า ที่เราจะโตขึ้นในพระเจ้าใช้ชีวิตของเรานะครับ เมื่อเช้าในชั้นเรียนก็บอกพี่น้องว่าถ้าพระเจ้าไม่มีจริงถ้าสวรรค์ไม่มีจริง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมา มาต้องเดินในทางแคบและมารับใช้พระเจ้า อยู่ผมเองก็คงไม่มารับใช้พระเจ้าอยู่แบบนี้แต่เพราะว่าเรารู้พระเจ้ามีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริง หนทางที่เราจะเลือกแม้จะเป็นทางแคบแต่ขอให้เป็นหนทางที่เราติดตามพระองค์และก็มีส่วนรับใช้พระองค์ เพราะเรารู้ว่า บ้านชั่วคราวเท่านั้นที่เราอยู่ในโลกนะครับวันเวลาที่เหลืออยู่ขอให้เราใช้ชีวิต อย่างอย่างมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่จะทำสิ่งที่เป็นพระพรและถวายเกียรติต่อพระเจ้า ก็ ขอบอกพี่น้องว่ามัคคายก เที่ยวนี้ผมก็ เกษียณนะครับแต่ไม่ใช่เกษียณงานพระเจ้า คืองานพระเจ้ายังต้องรับใช้นะครับเราหยุดไม่ได้การรับใช้ยังทุกอย่างเราจะต้องทำไปจนกว่าที่เราจะไปอยู่กับพระองค์ครับก็ขอพระเจ้าอวยพร ที่เราจะเลือกมัคคนายกขึ้นมารับใช้พระเจ้า ในโอกาสต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ